ผลการปฏิบัติงานดีเด่น ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริม ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้พัฒนา ด้วยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ได้กำหนดให้มีการคัดเลือกสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับการคัดเลือกให้สามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างยั่งยืนระยองเรื่อง Best Route ทับมา Tourism and Health สู่เมืองสิ่งแวดล้อมน่าอยู่อย่างยั่งยืนครับ 2. ด้านการศึกษา
ตรงนี้นะครับหนึ่งสอง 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 หนึ่งสอง
สำหรับรางวัลนะฮะที่ได้รับการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับ ก็โดยเฉพาะ เทศบาลตำบลทับมาก็มี นำโดยนวัตกรรมนะฮะที่นำขยะนะครับ ขยะแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์นะครับกับชุมชนเนี่ยนะครับได้ผ่าน การปลูกฝังจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ เสนอแนะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มองถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางไปถึงสู่ทั้งกระบวนการ Zero Waste นะครับฉะนั้น ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับคือความดีนะ รางวัลที่รับได้เนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะเทศบาลนะครับ ที่สำคัญยิ่งก็คือพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็เอาใจใส่ที่จะตั้งใจให้ตำบลทับมาเนี่ยครับเป็นเมืองสะอาดที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเป็นดำเนินการที่ทำค่อนข้างจะได้ยากมากนะครับฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกองค์กรนะทุกพื้นที่ในทุกชุมชนทุกเครือข่ายนะครับที่เราได้ร่วมมือแล้วก็ฝากท่านว่าการขับเคลื่อนอย่างยั่งยืนนั้นเราต้องขับเคลื่อนกันต่อไปนะครับนำนวัตกรรมใหม่ๆที่นำไปใช้ประโยชน์ ในชุมชนเนี่ยนะครับแล้วกลับมาใช้ใหม่เนี่ยนะครับกระบวนการต่อไปครับขอบคุณมากครับ